สวัสดีครับพี่น้อง สิเข้าเมืองอุบลแล้วเด้อบัดนี้ครับ โอ้ ถนนมาจากยโสธรมุ่งหน้าเมืองอุบลนี่ เกือบ 100 โลนะครับ 70 กว่าโลนะครับ 70 กว่า 80 โลนะครับนะ ระยะไกลมากนะครับ ช่วงนี้นะ ระยะไกลมาก อันนี้บ่ทันฮอดจังหวัดอุบลนะครับ เข้าในเขตแล้วล่ะนะครับ ถนนหมายเลข 23 นะครับ ยางชุมน้อยออกขวามือครับ ตรงไปอย่างเดียว แต่มาขับง่ายพี่น้อง ขับง่ายนะครับ แล้วก็ฝากถึงพี่น้องเด้อ ช่วงสงกรานต์เข้ามาเมืองอุบลนี่ ต้องอำเภอเขื่องในนี่นะครับ ถนนเขาเจ้ากำลังขยายเลย เห็นบ่นี่นะครับ อันตรายอยู่นะครับ อันตรายอยู่เหมือนกันเนาะ ว่ามีถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ แล้วก็ต่างระดับนำนะครับนะ ฝากถึง FC นะครับ ที่เดินทางช่วงสงกรานต์นะครับ อำเภอเขื่องในเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอเขื่องในเนาะ นี่แหละ อำเภอเขื่องในนี่แหละ ให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเขาเจ้ากำลังเฮ็ดถนนนะครับ ขยายปีกถนนออกไปอีก น่าจะเป็นอีกเลนหนึ่งไป เลนเดิมสิอยู่นี่อยู่แล้วนะครับ เลนใสๆ เห็นบ่พี่น้อง เทคอนกรีตขาวจันพานอยู่นะครับ จั่งใดก็ฝากถึงความปลอดภัยกับพี่กับน้องเนาะนะครับ อันนี้สิแม่นเขตของอำเภอเขื่องในนะครับ อำเภอเขื่องในเนาะ แม่นบ่นี่ ดูสิ ไฟแดง ไฟแดงหยังจั่งซี้เนาะ นะครับ
ไฟแดงค่ะ
ข้างเตียงกันใช่ ตลาดขยันตอนนั้น มันบ่อยู่ซื่อๆ ตลาดนัด
ตลาดนัดติ สุดยอดนะครับ นะ ตรงอำเภอเขื่องในนะครับ อำเภอเขื่องในเนาะ ก็รู้สึกว่า ไปลุยต่อนะครับ ลุยต่อ ลุยต่อ นับตรงอำเภอเขื่องในเลยครับเด้อ เขื่อง บ่แม่นเครื่องเด้อ อำเภอเขื่องในเนาะ นับเขื่องใน เขื่องใน ก็รู้สึกได้นะครับ หมายเลข 23 นะครับ ออกจากสารคามแล่นตรงมาอย่างเดียวเลยครับ ตรงมาลาดนี่ ตลาดอำเภอเขื่องในนะครับ โรงพยาบาลเขื่องในเนาะ นะครับ
ใครตด
ไผตดวะ
ไม่ได้ตด
ใครตดเหรอ
อำเภอเขื่องในนะครับอำเภอเขื่องในนะครับมีเพิ่นเฮ็ดถนนอยู่เลยระมัดระวังนิดนึงนะครับเด้อ ให้ระมัดระวัง นะครับถนน ช่วงนี้นะครับบ่ทันถึงเมืองอุบลดีนะครับนะ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าตรงช่วงอำเภอเขื่องในนะครับ เพิ่นกำลังขยายถนนบางส่วนบางจุด
จับเท่าบางคนนี่
นะครับ
จับ หัว
ก็ให้ระมัดระวังนิดนึง
เท่า
นะครับมายามมื้อคืนพี่น้องขับรถมาไกลเมื่อยๆล้าๆมันสิล้าตาล้าหยังเนาะ นะครับ ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะพี่น้อง ก็สิอันตรายอยู่เด้นะครับอันตรายนิดนึงอยู่ นะครับโอ้มักป่าไม้นะครับป่ายมป่าย่างเขาเจ้าโอ้ยขับรถมาจาก ยโสธรมุ่งหน้าไปทาง อุบลราชธานี ช่วงอำเภอเขื่องใน นะเบิ่งป่ายาง ต้นไม้ต้นยาง ต้นย่างบ้านเฮาเนาะ โรงพยาบาลเขื่องในเนี่ยนะครับ
ต้นยาง
ร่มรื่นนะบ้านเขาเจ้าร่มรื่นนะครับนะ
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเห็นบ่เนี่ยพุ่นน่ะ
ง่ายต้น
นะครับ
ต้นอยู่ในป่า ต้นโอ๊ก
หนทางเขาเจ้าเป็นสี่เลนโอ้ แล่นง่ายดอกพี่น้องอ่านลานโลดนะครับหมายเลขถนน23ยาวอย่างเดียวตรงอย่างเดียว นะครับ Winya นี่แบบว่าขับตรงอย่างเดียวพาเมือง ร้อยเอ็ดกับพามาเลยยโสธรกับพาออกมาเลยนะครับพาอย่างเดียวเลยอุตลุดเลยนะครับบ่ได้ออกถนนเลี่ยงเมืองเลยนะครับ นะครับ ผู้ที่ตามคลิปก็สิเห็นนะครับว่า Winya พาเที่ยวพามาลุยนะ ถนนเขาเจ้าสวยงามถนนดี นะครับ ถนนดีมากเลย
สาธุหลวงปู่นะสาธุ
หันหลังให้เฮาก่อน
อำเภอเขื่องใน โอ้ยถนนเขาเจ้านี่ บ่ต้องเว้าฮอดนะครับพี่น้องบ่ต้องเว้าฮอดเรื่องถนนหนทางเนาะ ถนนหนทางเขาเจ้าดีอีหลี ดีเลี่ยมเลยล่ะ ครับ
อย่าเฮ็ดก่อนอย่าเฮ็ดหัวแม่
หนทางดีเลี่ยมดีเยี่ยม โอ้
แต่บางคือรถสอง ไก่ไก่ดี พระองค์ไง
สาธุไป
นั่น แต่ตัวนี้มันอยู่ไก่ แต่กงตะวันอยู่ไก่
ยังเห็น
บ่ทันฮอดเมืองอุบลนะครับเนาะ
บ่เอา
เอาจาก อำเภอเขื่องในก็เพราะก็สิถ่ายเพราะว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดถนนพอดีเนาะขยายถนนอยู่จุดนั้นพอดี ก็เลยเห็นว่ามันค่อนข้างล่อแหลมสิเกิดอันตรายเนาะก็เลย ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวพระอยู่ พระ
พระองค์ใหญ่ๆเพิ่นหันหลังอยู่นี่ครับนี่เพิ่นหันหลังมาให้เฮาเนาะสาธุเร็วสาธุเร็ว สาธุสาธุ
แล้ว
ครับ
แล้วตัวนี้คืออยู่ไกลแท้
ครับครับสาธุสาธุกัน สาธุนี่ครับพระองค์ใหญ่คันเฮาขี่รถออกจากอำเภอเคืองในมุ่งหน้าไปทางอุบลนะครับเสียงพระองค์ใหญ่ๆนี่ครับ สาธุสาธุโอ้ย สวยงามเลยทีเดียวนะพุ่น สูงเจนเทินนี่พี่น้อง หมายเลขถนนก็ยัง23คือเก่านะครับเขายังใส่ถนนเส้นนั้นอยู่ นะครับบ่เศร้า
มันคือ23ฮอดช่องเม็ก
สิทะลุออกฮอดช่องเม็กปั๊บเลยล่ะ
2 3 1 2 3 2 3ฮอดชื่อคือฮอดเครื่องเม็ก
นี่อะไร ดำตุ่มหมวบอยู่ในข้างหน้าเรานี่คืออะไร หมาดำโอ้ยนึกว่า นะครับนี่แหละครับรถมันแล่นเร็วเนาะเพราะว่าหนึ่ง รถมันความเร็วนะครับหมามันก็สิ แล่นแล้วรถอาจสิหลายขึ้น นะครับ
แล้วหมานอนให้หมาตาย
ก็เลย
นอนหลับ
ก็เลยฉวยโอกาสนะครับถ่ายให้เบิ่งว่า ระหว่างอำเภอเคืองในไปอุบลนี่ถนนเขาเจ้าเรียบอีหลีนะ ครับ ระยะ ทางระหว่างขอนแก่นมาสารคาม
อุบลราชธา
30กว่ากิโลนะครับ ประมาณ 30ถึง40กิโลเนาะประมาณนั้น นะ ครับ แต่มาระยะห่างที่สุดก็คือ จากยโสธรไปอุบลราชธานีนะครับ 80 70-80กิโลนะครับ ถึงเมืองอุบล นะครับ ไกลระยะห่าง มาก นะครับ จากยโสธรมา จากร้อยเอ็ดมายโสธรก็ไกลอยู่ห่างๆบ่ถึงครับมาอุบลนะครับนะ ถ้าถนนเขาเจ้าโอเคครับบ่ต้องห่วงเลย นะครับเป็นสภาพแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้ นะครับสวยปิ๊บเป็นถนน สี่เลนนะครับเข้า2ออก2นะครับ นะครับ ออก มุ่งหน้าไปทาง อุบลก็2เลนมุ่งหน้าไปทาง ยโสธรก็2เลนก็เป็น4เลนนะครับถนน4เลนเนาะ โอ้พระธาตุเป็นบ่พระธาตุอหย่างเนาะพี่น้องเห็นบ่ พระธาตุอะไรพระธาตุอะไรนะสาธุกันเร็วสาธุข้างหน้านะ คน สาธุ สาธุก่อน นี่ สาธุ สาธุ นี่ เอ้า เพิ่นสร้างบ่ทันแล้วนะพี่น้อง แสดงเพิ่นสร้างบ่ทันแล้วนี่นะครับ เป็นเจดีย์อยู่ สวยงาม เห็นบ่ครับ ถนนเพิ่นสวยงามอีหลี ปิ้วเลยครับ ตรงเดียวเลยนะ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราช เขื่อง เขื่อง เขื่องนะครับ เขื่อง ขอเงาเขื่องไว้เขื่องนะ เขื่องในนะ นะครับ ถนนเพิ่นก็งามปิ๊บเลยนะครับ ครับ ถนนก็โอเคนะครับ แต่ว่าก็มีอาจจะชำรุดอยู่ เป็นคลื่นๆ บางจุดนะครับ บางจุด ออกจากเขื่องในมานิดนึงนะ ประมาณเกือบ 10 กิโลนะครับ ถนนกึกกักกึกกัก ถนนกึกกักอยู่นะครับ ก็รู้สึกว่ามีบางส่วนนะครับ บางจุดก็ยังถนนยังบ่ดีปานใดนะครับเนาะ
เป็นแฟนกัน
โอ้ย ถนนเขาเจ้านะครับ ศูนย์ศิลปากร ศิลปาชีพ ศิลปากรประชีพอย่างนั้น ถนนเขาเจ้างามนะครับ ออกจากเขื่องในออกมานะครับ อำเภอเขื่องในออกมาเนี่ย สวยงามทีเดียวนะ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียว
ใส่ตาสองสี
คันถนนเขาเจ้าตีเส้นจราจรแบบนี้มันก็นั่นนะครับ มันก็ขับง่ายยามคืนเนาะ เฮาสิเห็นนะครับ มหาลัยราชภัฏดินะครับ มหาลัยราชภัฏเนาะ
กี้ใส่เอาขนมป๊อปคอร์นใส่หน้าปอน ปอนนั่นน่ะ เฮ้ย ตาบนฟ้าเหมือน ตาบนฟ้าตลอดเลย
หลานบอกจ้อแจ้จ้อแจ้ บอกบ่หยุดเลยนะครับ บอกบ่หยุดบ่หย่อนเลย หลานชายก็ได้นะ
เฮ้ย น้องแหวนทอง
โอ้ แล้งจักหน่อยเด้อครับ นะครับ เขาเจ้าแล้งนะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขาเจ้า รู้สึกว่าแล้งแห้งนะครับนะ แห้งจักหน่อยเนาะ นะครับ ฝนบ่ทันได้เห็นตกนะ ปรากฏว่าบ่ หรือจังใดอาจสิตกผ่านมาแล้วเนาะ เอฟซีทางอุบลราชธานีนะครับ ทางอุบลราชธานีเฮากะช่วยบอกนิดนึงนะครับ อุบลราชธานี 29 กิโลนะครับ เมืองบ่ทันใกล้เลย 29 กิโล เยินครับ ทางเส้นนี้ไกล ห่างนะครับ ห่างเนาะ ระยะห่าง ห่างกันเหลือเกินนะครับเนาะ กันเหลือเกินนะครับ เอาสิโทรศัพท์เข้า
ว่าแล้วว่าหลับ หลับแขน ฮัลโหล ว่าจังได๋ บ่ทันถึงดอก
ถนนงามแท้
ฮอดเขื่องใน อำเภอเขื่องใน
ฮอดอำเภอเขื่องในแล้ว
จอดเที่ยวอยู่ ดูพญาคางคกอยู่เลยช้า
อำเภอจอดเขื่องใน เขื่องใน
จอดเที่ยวดูพญาคางคกอยู่เลยช้า
พญาคางคก
ยัง
ยังก็ย้ายบอกว่าไปเบิ่ง
โอ้ ดอกซากุระ
จอดเบิ่งพญาแถนกับพญาคางคก ฮู้จักบ่ โอเค
จอดเที่ยวนำทางอยู่เลยช้า
จอดเที่ยวนำทางอยู่เลยช้า
เข้าเขตอุบลแล้วล่ะ
เข้าเขตอุบลแล้ว
ฮอดบ้าน
จ้า โชคดี
โอ้ ถนนเขาเจ้าพี่น้อง ตรงเดียวแล้วก็เปียบเลยล่ะนะครับนะ นะครับ นี่แค่ถ่ายระยะแค่อำเภอเขื่องในนะครับ เขื่องใน มุ่งหน้าไปทางอุบลราชธานีนะครับเนาะ
แม่น ย้อนอยู่
แต่ว่าออกจากยโสมาฮอดเขื่องในก็ โอ้ ถนนสภาพมือกันนี่ครับพี่น้อง เบิ่งตัวนี้โลดนะครับ ฟิวเลยนะครับ รถก็บ่หลายนะ พี่น้องเห็นเลย รถก็บ่หลายนะ สบายสบาย แล่นแบบสบายสบายนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าถนนหมายเลข 23 มันไปฮอดไสพี่น้อง ทางพี่น้องทางอุบลลองคอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้แหน่นะครับว่าถนนหมายเลข 23 นี่ ออกจากสารคามออกมานี่นะครับ ออกจากสารคามตรงผ่านจังหวัดมหาสารคาม ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านจังหวัดยโสธรนะครับ ตรงมาทางเมืองอุบลมาพี้ บ่ฮู้ว่าไปสุดไสพี่น้อง สุดช่องเม็กหรือไม่นะครับ สุดไสนะครับ ก็คอมเมนต์ให้ทราบนำแน่ครับ ที่ติดตามนะครับนะ นะครับ ติดตามให้กำลังใจนะครับ เพราะว่าผม Winya พาเที่ยวจะ
นี่ต้อง
พยายามสร้างคลิป หรือเกิดว่าพี่น้องมีโอกาสได้มาอุบลราชธานีนะครับ แล่นตาม Winya พาเที่ยวนี่นะครับ แล่นนำอาลาดเลย ตรงอย่างเดียวนะครับ ตรงบักแปด บ่ต้องไปเลี้ยวไปไสนะครับ ตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับนะ นะครับ สบายสบาย
วงวัดเวส
โรงเรียนตำบลห้วยหัวดอน
เออาโย
หัวดอนหรืออะไรนะครับ เอาสรุปง่ายๆนะพี่น้องเนาะ สรุปง่ายๆเลยว่าถนน
หลายวันแล้ว
นะครับ
แม่นฝนตกแล้ว
ถนนหมายเลข 23 นี่ ไปฮอดจุดใดนะครับ สรุปว่าถนนเส้นนี้ก็ดีตลอด ยาวตลอดนะครับ ยาวอาลาดตลอดเลย อีก 22 กิโลสิฮอดจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอา มันสิยาวเกินไปนะพี่น้องนะ เอาอีกคลิปหนึ่งเฮาจั่งไปเจอกันอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สรุปว่าถนนเส้นนี้นะครับ สมมุติ 23 นี่ ยาวอาลาดดีตลอดนะครับ ดีตลอดสายนะครับ เพราะว่าสิเป็นผ่าเมือง แต่ว่า Winya บ่ได้วิ่งเลี่ยงเมืองเลยเด้มื้อนี้ เอาในเมืองตลอดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ นะครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ Winya พาเที่ยว ก็มีกำลังใจนะครับ กันออกไปนะครับ ไปเจอกันอีกที่หนึ่งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ต่อจากอุบลอาจสิไปพิบูลมังสาหารนะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามให้กำลังใจนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ